ล้องหน่อยดิอุ้ย
อุ๊ย โอ้ยจะไปทำงานแล้วยังทำไมอุ๊ยนกนี่นี่
เอา ขึ้นหัวเลยทีนี้
นี่แหละ ทาสนกเนาะ
ทาสนก
นู่นนะ นะ
ไปเกาะอะไรเกาะอะไร เกาะอะไร <laughs> ไม่ไปเกาะอะไรเกาะอะไร เกาะอะไรสนใจแต่อันนี้เลย
อืม
เอาจิ้มฟันไหมเนี่ยเอามาจิ้มฟัน มาจิ้มฟันไหมมาจิ้มฟัน ไป
อืม นู่นนะ นู่นนะ ตาโต
อ่ะรัวแล้ว
นู่น
เอาขึ้นอะไรขึ้นอะไร
อืม อืม อืม
ไปพอแล้ว
อืม